สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาทำหนัง Roblox ครับ ไปดูกันเลย
สุ่มอะไรวะ
คุณได้พลังวาบ
ว้าว ไปหากลุ่มเข้าดีกว่า
นายนาย สนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สนสน
เคเดียวดึงเข้ากลุ่ม
ตัดไปที่กลุ่ม
อ้าวยังไม่มีใครตื่นเลยเหรอ
โอ้ตื่นแล้วเหรอ
ใช่
แล้วว่าแต่คนอื่นยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
เคต่อ
นายสาวสาว
ไงทุกคน
ทุกคนเราขอเชิญเพื่อนคนหนึ่งได้ไหม
ทุกคนบอกได้
1 0 2355 สที0 9549
สวัสดีครับพี่พี่
งั้นเรามาแนะนำตัวกันเถอะ เริ่มจากเราก่อนนะ เราชื่อมินอายุ 19 วาย
เราชื่อมายุ19แว
เราชื่อเนโกอายุ 19 วาย
ส่วนเราชื่อกายอายุ 19 Y.
ผมชื่อต้นอายุ 18 วายครับ จบ EP 1 เดียวมาต่อนะ